ท่านผู้ชมทีนี้ไปดูความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลแล้วก็ฮามาสกันหน่อย คือช่วงที่หยุดยิงเนี่ยก็มีสัญญาณที่ดีการปล่อยตัวประกันใช่ไหมคะ แต่เหมือนจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนี่แหละเดี๋ยวยังไงมาเพิ่มเติมกัน แต่ว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยเขาปล่อยตัวประกันชุดที่ 7 เป็นชาวอิสราเอล 8 คนเมื่อวานนี้ แล้วก็ซึ่งน้อยกว่าตัวเลขการปล่อยตัวประกัน 10 คน เพื่อแลกกับการหยุดยิง 1 วันตามที่มีการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งชาวอิสราเอล 6 คนประกอบด้วย 4 คน เป็นหญิงนี่ค่ะ อายุระหว่าง 29-41 ปีอีก 2 คนเนี่ยเป็นพี่ชายและน้องสาววัย 18 และ 17 นี่นะ พวกเขาเนี่ยเป็นพลเมืองอาหรับเบดูอิน โดยกลุ่มติดอาวุธบอกว่าเสร็จสิ้นการส่งมอบตัวประกันครั้งที่ 7 นะ แต่ดูเหมือนก็ยังไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงไว้ก่อนหน้านี้ อิสราเอลเขาระบุว่าก่อนหน้านี้มีการปล่อยตัวผู้หญิง 2 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกจับในงานปาร์ตี้เต้นรำที่ถูกฮามาสโจมตีตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม นี่ท่านผู้ชมเป็นภาพที่ครอบครัวเขาก็มารอรับนะคะ หลายๆ ครอบครัวนะก็ต้องยินดีด้วยนะคะ ขณะที่อิสราเอลเขาก็ปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์จำนวน 30 คนตามข้อตกลงที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันค่ะ กาตาร์เนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่ประสานงานในการเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกันบอกว่าไม่มีตัวประกันที่จะถูกปล่อยเพิ่มเติมในเมื่อวานนี้ขณะที่อิสราเอลยอมรับจำนวนตัวประกันที่ถูกปล่อยใหม่ 8 คน โดยคำนึงว่าก่อนหน้านี้ 29 พฤศจิกายน ฮามาสได้ปล่อยตัวประกันไปแล้วอีก 2 คน ซึ่งก็เป็นคน 2 สัญชาติคือรัสเซียแล้วก็อิสราเอล แต่ทีนี้ท่ามกลางการเจรจาหยุดยิงครั้งที่ 2 ที่จะสิ้นสุดในเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้นะท่านผู้ชม 1 ธันวาคม ตามเวลาอิสราเอลสำนักข่าวอียิปต์เขารายงานว่าผู้ไกล่เกลี่ยของอียิปต์แล้วก็กาตาร์กำลังทำงานเพื่อมีการขยายเวลาการหยุดยิงออกไปอีก 2 วัน เนื่องจากจำนวนผู้หญิงและเด็กชาวอิสราเอลที่ถูกจับกุมตัวไปมีน้อยลง การขยายเวลาหยุดยิงอาจจำเป็นต้องกำหนดเงื่อนไขใหม่สำหรับการปล่อยตัวชายชาวอิสราเอลซึ่งรวมถึงทหารด้วย แล้วก็นับตั้งแต่เริ่มต้นการหยุดยิงจนถึงตอนนี้กลุ่มฮามาสก็ปล่อยตัวประกันออกมาแล้ว 105 คน ขณะที่อิสราเอลก็ปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์มาแล้ว 240 คน แล้ว The Wall Street Journal เขาก็รายงานอ้างเจ้าหน้าที่อียิปต์เปิดเผยว่าอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสตกลงที่จะขยายเวลาหยุดยิงชั่วคราวเป็นวันที่ 8 เพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลแล้วก็นักโทษชาวปาเลสไตน์เพิ่ม โดยยังไม่มีความเห็นจากอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสแต่อย่างใด แต่สำนักข่าวรอยเตอร์และ AFP ออกมารายงานนะคะว่า มีรายงานการสู้รบอย่างหนักในฉนวนกาซาในวันนี้ 1 ธันวาคม หลังจากกองทัพอิสราเอลกลับมาดำเนินปฏิบัติการทางทหารใส่กลุ่มฮามาสอีกครั้งค่ะ หลังกล่าวหาว่าฮามาสได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวโดยการยิงโจมตีเข้ามาในดินแดนของอิสราเอลและไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่จะปล่อยตัวประกันที่เป็นผู้หญิงทุกคน อ้าว เริ่มแล้วนะคะ ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวที่มีขึ้น 7 วันก็เริ่มกันมาตั้งแต่ 24 พฤศจิกายน เปิดทางให้มีการแลกตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวอยู่ในฉนวนกาซาแล้วก็นักโทษชาวปาเลสไตน์จำนวนมาก รวมถึงมีการอำนวยความสะดวกในการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาค่ะ เขาบอกว่าเพียงประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่ข้อตกลงหยุดยิงจะสิ้นสุดในเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นอิสราเอล แล้วก็เปิดเผยว่าสามารถสกัดจรวดที่ยิงมาจากฉนวนกาซาได้ขณะที่สื่อปาเลสไตน์รายงานว่าอิสราเอลก็ได้ทำการโจมตีทางอากาศและปืนใหญ่ใส่หลายพื้นที่ของกาซารวมถึงเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาใกล้กับพรมแดนประเทศอียิปต์หลังจากที่ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวสิ้นสุดลงค่ะ อย่างสำนักข่าวอัลจาซีราก็รายงานว่ามีหลายคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอล ส่วนกระทรวงสาธารณสุขของฮามาสก็เปิดเผยนะคะว่าการโจมตีใส่เมืองราฟาของอิสราเอลทำให้มีคนเสียชีวิตแล้ว 3 รายนั่นเอง มีแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกลุ่มฮามาสออกมาระบุนะคะว่า กลุ่มปีกติดอาวุธของฮามาสได้รับคำสั่งให้กลับมาสู้รบอีกครั้ง แล้วก็ปกป้องฉนวนกาซา ขณะที่เสียงไซเรนแจ้งเตือนการโจมตีจากขีปนาวุธดังขึ้นในหลายชุมชนใกล้กับกาซาประมาณ 1 ชั่วโมงหลังอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาส เขากลับมาสู้รบอีกครั้ง ฝั่งของกองทัพอิสราเอลได้ยืนยันว่าเครื่องบินรบของพวกเขากำลังโจมตีใส่เป้าหมายของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาทำเนียบของนายกนะคะก็คือทำเนียบของนายเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลนะคะก็ระบุในแถลงการได้ว่าหลังการสู้รบถูกกลับมาดำเนินอีกครั้งเราขอเน้นย้ำว่ารัฐบาลอิสราเอลมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายในสงครามเพื่อปลดปล่อยตัวประกันของเราและเพื่อกำจัดกลุ่มฮามาสและเพื่อทำให้แน่ใจว่ากาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประชาชนในอิสราเอลอีก แต่ เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะทั้งที่เขาจะขอเจรจาต่อนะคะเป็น 8 วันใช่ไหมคะ เดี๋ยวต้องติดตามแล้วก็เดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้ารายงานเข้ามานะคะสวัสดีคุณเฮียตือค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะนี่คือความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ